สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับบัวสวยๆนะครับ ในนามแทนพงษ์ครับผม ยังอยู่ที่เดิมครับผมสวนบัวอินดี้ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสวนบัวอินดี้ที่ ให้นำภาพสวยๆนะครับ ของบัวสายพันธุ์ แทนพงษ์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม สวยงามดุจบัวสวรรค์นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับผม วันนี้ผมก็ได้นำภาพสวยๆนะครับ ของดอกบัวสายพันธุ์แทนพงษ์ครับผม มาให้ได้รับชมกันครับ เชิญชมได้เลยครับผม ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม พบเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ